ผึ้งเขาวันนี้แทงมานเฮ็ดผึ้งเจ้า อ้วนๆเลยเนาะขายาวมาก สุดๆสุดๆ
สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรฮักบ้านนานะเจ้า วันนี้ปาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกที่เก่าเจ้า เจอกันรุ่นเจ้าวันนี้เห็ดจะมันหรือเปล่าไป
โอ้เจ้า นี่ อุ้ย สามดอกนี่ งามเลยเจ้า ผึ้งข้าว นั่นดอกเจ้า อุ้ยเห็ดละโงกเหลืองกว่า เห็ดผึ้งขาแข็งเจ้า โอ้ดอกนี้ มีดอกน้อยนะเจ้าเอาไว้ก่อนเนาะ ผึ้งตองนั่น ระวังตกหน้าผานะ ตัดก็ขาด จ้า นี่ ตะมุตะมิมากเลยเจ้า ดอกสวย ตัวนี้ดอกสวยมากขนาดนี้ อุ้ย เอาบ่ ทาน ดอก ละโงกเจ้า อ๋อ ดอกน้อย อุ้ยดอกนี้งามเอาไปนะปุ๊ นี่ ดอกนี้ ใส่อย่างงาม นี่เนี่ยดอกเจ้า นั่นน่ะ ผึ้งตองนะเจ้า ฝนมันตกเห็ดค่อนข้างอมน้ำนะเจ้า ก็เลือกหน่อยเนาะ เอาได้ก่อ ไม่ได้ แต่ดอกใหญ่นั่นบ่เอานะเจ้า อม ดอกเละหมด อมฝนเจ้า เอาดอกน้อยเนี่ย ไม่ปล่อยติดเชื้อ โอ้ย จึงเปิดจึงเจอเจ้า ฮะ นี่เก็บไว้นี่ อุ้ย เห็ดผึ้งข้าวดอกตะมุตะมิมาก เป็นดังชั้นเจ้า โอ้ โอ้ย ดอกงามๆ เลย นี่เห็นดอกนึง อีกสามดอก อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาขนนะเจ้า แกงหวานๆ เลยเจ้า เห็ดผึ้งชนิดนี้ ข้าว เป็นเห็ดผึ้งหวานเลย ดอก เห็ดผึ้งน้อยนะเจ้า ผึ้งข้าวน้อย อ่ะ อุ้ย แต่เห็ดระโงกเจ้า นี่ เห็ด เปิดเลยเจ้า ดอกนี้ ถุงเท้าเป็นรา บ่เอานะเจ้า หน้าแร่ ผึ้งเทียน นี่ดอก ระโงกเหลืองเจ้า สองดอกนะเจ้า ดอกนี้ได้ก่อ อุ้ย ดอกนี้เป็นราบ่ได้เจ้า นี่ นี่ละโงกเหลืองเจ้า โอ้ อันนี้เขามาก่อน เขาเหยียบไปละ อันนี้กี่ดอกวะ นี่ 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 นี่แหมเจ้า ข้างในปุ้นแหม เอาดอกนี้ ว้าย นี่เกือบไป เดี๋ยวนี้เก็บไปละ เอาดอกนี้เนาะ ได้เจ้า ใส่ ใส่ ใส่ก่อน เรื่อยๆ นะเจ้า ข้างทาง นี่ดอกงามเลยเจ้า อุ้ย นี่ สองเลยอะ ได้ก่อน แปลกๆ นะเจ้า นี่มีกลิ่นรานะเจ้า แฮงบ่เอาแหละ แต่ก็บ่ใจ้เห็ดระโงกตวยเจ้า นี่ อันนี้คือลักษณะของเห็ดพิษนะเจ้า นี่ดู นี่ผ่าได้ป่า นี่ อันนี้คือไข่เห็ดระโงกนะเจ้า เนี่ยเจ้า เห็นก่อ ความแตกต่าง อ่ะ สองไข่นี่ผ่ากั๋น อันนี้เป๋นระโงกนะเจ้า อันนี้เป๋นเห็ดพิษนะเจ้า ว้าย ผึ้งเข้า วันนี้แพงหมานเห็ดผึ้งเจ้า ปุ้น ปุ้น ปุ้นแหม ดอกนึง อ้วนๆ เลยเนาะ ดอกสวยมากเลยอะเจ้า นั่น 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 ใจ๋มันหวานเลยแบบนี้นะ ผึ้งหวานนะเจ้า ขามักเน่าเนาะ ข้างบนนี่เห็นดอกเจ้า ได้นะเจ้า คือมันบ่เปื่อยนะเจ้า เนี่ย จับอยู่ นี่ยังแข็งอยู่ ไข่นี่ ว้าวเถอะ ไม้มันหนานะเจ้า เห็ดผึ้งเจ้า นี่ เอา อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ มันเหนียวค่ะ ผึ้งเหลืองนะเจ้า นี่ดอกนี่ ดอกกำลังหน่อย ดอกงามๆเลยเจ้า ขายาวมาก โอ้ เนี่ยมันดอก อุ้ย นี่ ขาเจ้า นี่เห็ดถ่านนะเจ้า ถ่านน้อยนะเจ้า สองดอก
พูดไหน พูดไหน
อ๋อ บ่ได้ <laughs> ดอกงามๆ อุ้ย สอง น้อง ดอกนี้บ่ได้ฟอ นี่ไข่เห็ดระโงกนะเจ้า จับมันดูแบบ โอ้โห ติดรากไม้ นี่ นี่ อุ้ย สอง อุ้ย นี่ นี่ นี่แหม อันนี้ โอ้ย ไข่ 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 เห็ดผึ้งดำเจ้า มาดูผลงานเจ้า นี่คือผลงานของแพงวันนี้ โอ้ย มีแต่เห็ดดอกงามๆ เจ้า นี่ เห็ดระโงก เห็ดผึ้งนะเจ้าเนาะ ช่วงวันนี้จะเน้น ส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ้งเข้านะเจ้า ดอกงามๆ ดอกออเตาะเลยเจ้า เห็ดระโงกก็เป็นตูมเป็นไข่นะเจ้า ถือว่าหมานอยู่นะเจ้า นี่ เอาละนะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะเจ้า แพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้เพียงเต้าอี้เจ้า ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมแพงมาจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า หากมักหากชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพงตวยนะเจ้า ติดตามรับชมคลิปหน้าตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้ขอตั๋วเมือบ้านละเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สุดๆ เลย ดอกสวยมากพี่น้อง งามมากเลยเจ้า